สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยข่าวทางการจีนเกือบทุกสื่อนะคะก็ได้รายงานว่า มีการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญจากพม่า สิบ รายนะคะ โดยทางการพม่าเนี่ยเป็นผู้ที่ส่งมอบตัวให้ทางการจีนนะคะ และในจำนวน สิบ รายที่ส่งมอบในครั้งนี้เนี่ย ส่งเครื่องบินไปรับนะและมี หก รายคือผู้ต้องหาคนสำคัญจาก เมืองโกก้างนะ เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ สื่อทางการของจีนเนี่ยทาง ซี ซี ที วี ก็ได้รายงานในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ โดยนักข่าวเนี่ยก็รอรายงานข่าวที่สนามบินฉางฉุยเมืองคุนหมิงนะ
看到停机坪上已经是停放了十辆警车，这些嫌疑人稍后将由这十辆警车一一带走。我们今天在现场了解到，今天押解的这十名重大犯罪嫌疑人当中，有六名是缅北涉我电信网络诈骗犯罪集团的重要头目。
และ หก รายนั้นนะคะ ก็จะมีสมาชิกของ สาม ตระกูลดังนะ คือนายไป๋
消息，这六名犯罪嫌疑人分别是
โส่วเฉิง ไป๋ยิ่งชาง
白所成、白应仓、
เว่ยหวายเหริน เหลียวเจิ้งฉาง
刘正祥、刘正茂、魏怀仁和徐老发。
เหลียวเจิ้งเม่า ฉีเหล่าฟา นะ และอีกสี่รายเนี่ยก็เป็น ผู้ต้องหาที่สำคัญนะคะ ในส่วนของสมาชิกสามตระกูลดังที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีป๋ายยิ่งหลาง หรือหลีม่งหน้านะคะ ก็จะมีสองชื่อนะ อีกคนหนึ่งคือเว่ยหลงหรือเฉินหลง ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะมีเหลียวจีกวางหรือหลี่หวากวางนะ และอีกคนหนึ่งคือเว่ยชิงซงหรือหยางซง ตอนที่เครื่องบินออกจากเมืองคุนหมิงในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้นนะคะ ยังไม่มีการแจ้งว่าไปรับผู้ต้องหาคนสำคัญคนไหน แต่ดูจากจำนวนพนักงาน ที่ติดตามไปกับเครื่องบินลำนี้เนี่ยมีถึง ห้าสิบ นาย ก็แสดงว่าต้องเป็นผู้ต้องหารายสำคัญนะฮะ และการส่งมอบตัวเนี่ยส่งมอบกันที่ไหนรู้ไหมคะ เมืองหลวงของพม่าเนปยีดอค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ของจีนไปถึงเมืองเนปยีดอเนี่ยทางการพม่าก็ทำเรื่องส่งมอบตัว หลังจากนั้น ผู้ต้องหาทั้ง สิบ รายเนี่ยก็ถูกนำตัว ขึ้นเครื่องบินและมาลงจอดที่สนามบินคุนหมิงนะคะ เรื่องนี้นะมีการปิดข่าวยังไม่ได้แถลงให้ภายนอกทราบ จนกระทั่งเครื่องบินลงจอดที่สนามบินในคุนหมิงนะคะ แล้วนักข่าวเนี่ยมีอยู่สองรายที่ได้ติดตามเครื่องบินลำนี้ที่ออกจากเมืองคุนหมิงไปประเทศพม่านะคะ เดี๋ยวจะมีการนำเสนอข่าวที่เจาะลึกลงไปนะคะ ยังไงเนี่ยพวกเราก็คอยติดตามกันต่อไปนะคะ และนักข่าวรายงานว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะที่มีการ จับกุมพวกผู้ต้องหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ย ทางพม่าเนี่ยก็ได้ส่งมอบคนให้กับทางการจีนไปแล้ว สี่หมื่นสี่พัน คนนะคะและในจำนวนนี้เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนน่ะก็จะเป็นหัวโจกนะคะเป็นผู้ ที่เป็น หัวหน้านะคะ และในจำนวน สองพันเก้าร้อยแปด คนเนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่หนีคดีจากจีนนะคะ และก่อนที่ข่าวการส่งมอบตัวผู้ต้องหาให้กับจีนหนึ่งวันนะคะคือในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ย ดิฉันก็เห็นเครือข่ายข้อมูลโกก้างนะ ก็ได้ลงภาพที่รัฐบาล อาวุโสมิงอองไหลเนี่ยมีการจัดประชุมที่เมือง เนปีดอนะคะ กับ คณะความปลอดภัยและสันติภาพแห่งชาตินะ ก็ได้พูดถึงว่าจะมีการฟื้นฟูระเบียบต่างๆนะคะ รวมถึงที่จะจัดการกับพวกอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะคะ ดูจากข่าวในวันสองวันนี้นะคะก็แสดงว่ารัฐบาลพม่าเนี่ย ยอมที่จะให้ความร่วมมือในการส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ ทุกคนพอจะจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านั้นนะคะดิฉันก็เคยรายงานไปแล้วล่ะ ว่าเมืองชเวโกโกที่อยู่ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย พันเอกโซชิโตนะคะก็ได้ออกมาประกาศเหมือนกันว่าทางเมืองเศรษฐกิจของเขาเนี่ยไม่ต้อนรับคนที่ทำธุรกิจอาชญากรรมทางออนไลน์นะและมีแผนที่จะส่งคนพวกนี้นะคะที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยกลับประเทศพวกเขานะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยดิฉันพูดถึงเฉพาะประเทศจีนนะจริงๆแล้วเนี่ยในเมืองชเวโกโกนะคะยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคือ กลุ่มที่เขาไป หลอกมาจากอินเดียนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเอาไว้หลอกคนของสหรัฐอเมริกาและคนทางยุโรปหรือคนประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าพันเอกโซชิโตก็ได้ประกาศเนี่ยก็แสดงว่า เมืองของเขาก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะนะคะน่าจะไม่มีสงคราม เกิดขึ้นนะคะ เพราะกองกำลังปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยงเนี่ยที่เขาออกมา พูดในช่วงต้นปีนะ
เคยส่งสัญญาณให้กับประเทศจีนและประเทศไทยว่าถ้าต้องการให้ความร่วมมือหรือความช่วยเหลือเนี่ยพวกตนก็จะอาสาสมัครไป กำจัดพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะคะ
แต่ ทางพันเอกโซชิโตที่รับผิดชอบในเมืองชเวโกโกเนี่ยก็ออกมาให้เขาแล้วล่ะว่ายอมส่งนะเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่เห็นสงครามหรือการสู้รบเกิดขึ้นอีกนะคะ ถ้ารัฐบาลพม่าเนี่ยยอมให้ความร่วมมือนะคะ คิดว่า สงครามกลางเมืองภายในพม่าเนี่ยก็น่าจะใกล้จะจบแล้วล่ะนะคะ เพราะหลังจากนี้เนี่ยชนกลุ่มน้อยนะคะหรือกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ย เขาก็คงจะไม่อยากจะเสี่ยงมากนะคะ เพราะดิฉันพูดอยู่เสมอนะคะว่าการทำสงครามนั้นน่ะ ฝ่ายที่จะชนะได้คือคุณต้องมีเงินนะคะ และถ้าเราประเมินจากสถานการณ์ทั้งหมดนะคะและความสามารถของแต่ละฝ่ายเนี่ย กองทัพพม่าจะเป็น กองกำลังที่ รวยที่สุดนะคะถ้าในระยะยาวยังไงเขาก็ชนะนะคะที่เหลือก็อยู่ที่การไปเจรจาตกลงนะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถจบลงได้บนโต๊ะเจรจานะคะเราไม่จำเป็นจะต้องไป เสียสละโดยที่ไม่มีประโยชน์นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย